ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้มาแล้วเด้อก็เป็นวันอ่าพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มีนานะครับเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับนายนุฟาร์มเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมีงัวมาให้พี่น้องเลือกนี่หลายเลยเด้อครับพี่น้องครับมีแต่งามๆแล้วก็ที่สำคัญข้อของนายนุนี่ก็ถือว่าเป็นงัวสำหรับเกษตรกรแท้จริงแหละครับพี่น้องครับราคาเบาๆให้เลยนะครับเนาะแม่ลูกมาหลายอยากได้งัวทองนะครับเนาะก็อยากได้งัวเท่างัวดำมื้อนี้ก็มีให้เด้อครับพี่น้องเด้อมีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องก็ถือว่าอ่าสนุกเลือกเลยเด้อครับพี่น้องครับโดยเฉพาะนี่ก็อีกคู่นึงเนาะที่เป็นแม่ลูกเทพ อ่ะแดงใหญ่เลยเด้อครับเด้อคู่นี้พี่น้องครับอยากได้มาเอานะครับเนาะมักตัวใดโค้มใดนะครับแล้วก็ตัว ตัวตัวนั่นเด้อที่พอแดงเราวัดอยู่นั่นน่าจะร้อยห้าสิบห้าได้เด้อครับหางยาวลากดินตัวใหญ่ๆเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันนะครับ ร้อยหกสิบบ่พอ ก็ยังว่าประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกๆนี่นะครับแม่ลูกหลายแล้วก็ราคาเกษตรกรมินิจับต้องได้แน่นอนครับ เราพิกัดอยู่ที่บ้านโคกเจริญตำบลหนองกรุงศรี อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องเอาอยู่นี่มาเอาครับพี่น้องครับก่อนอื่นไปทักทายกับทางนายหนุครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าละครับมื้อนี้แม่ลูกหลายๆครับพี่น้อง
ครับผม
อ่า เบอร์แรกเลยครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรศัพท์เนาะ
เออ
ศูนย์แปดสอง ห้าศูนย์เก้า เจ็ดเก้าหกห้าครับผม
ครับ
ไอ ดี ไลน์กับเบอร์เดียวกันครับ Facebook กับนายนุฟาร์มครับผม
อ่ะส่งฟรีไม่มีมัดจำ
ครับผมส่งฟรีบ่มีมัดจำครับผมเก็บเงินปลายทางครับผม
เก็บเงินหนาคอกทีเดียว อ่ะเบอร์แรกเอาแม่ลูกนี่นะครับเด้อพี่น้องแม่ลูกแข็งแข็งน่ารักน่ารักนี่แหละครับลูกงามอยู่เด้อครับเด้อเป็นแม่เท่านะครับเนาะ
ครับ
ลูกแดงลูกจักเดือนเหรอครับ
ดูมันสามเดือนครับสามครับผม
ประมาณสามเดือนแต่ว่าตัวแข็งดีดีเด้อครับพี่น้องครับถือว่าลูกงามเลยล่ะเกิดจากแม่เท้าอันนี้แม่ทับไปหรือท้องไปครับ
เป็นงัวฝูงครับบ่มั่นใจครับผม
อันนี้งัวฝูงว่ามันจะอาจจะทับมาแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องอ่ะนี่แหละแม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
ครับผม
ร้อยยี่สิบกว่า
ร้อยเลยยี่สิบห้านี่แหละครับไปหาร้อยสามสิบนี่แหละครับ
สามสิบเออร้อยช่วงร้อยยี่สิบห้าหาร้อยสามสิบนี่เด้อครับเด้อ
ครับประมาณนี้ครับผม
เดี๋ยวสิพาเบิ้งคู่แรกนะครับเนาะ อ่ะนี่ ลูกอ่าแขนดีเอาคู่นี้นายนกเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดยี่สิบหกห้าร้อยครับ
สองหมื่นหกห้าร้อยครับพี่น้องครับนี่แหละสองหมื่นหกห้าร้อยพี่น้องได้งัวอ่าตัวแม่สองตัวนะครับเนาะ
ครับผม
กับลูกงามพร้อมนะครับ เอาต่อรองเอาอีกส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับเนาะเออ
ครับผม
นี่ อ่ะเป็นไอ้ลูกเป็นโบดนะครับเด้อพี่น้องครับแม่กับเครื่องดำอยู่หรอคุณ นี่เบิ่งเอานะครับเนาะ นี่ อ่ะนี่นะครับ นี่แหละงัวจากนายหนุอันนี้แค่เพียงคู่แรกเด้อครับพี่น้อง เบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่แหละ
ครับผม
ผู้ใดอยากมาเบิ่งหน้าคอกมาได้ซุมือเด้อพี่น้องเด้อ
ครับงัวเขาทุกมือครับเขาออกทุกมือครับ
งัวเข่าทุกมือนะครับเนาะเออ นี่เราจะให้เบิ่งอ่าลูกนะครับเนาะนี่แหละ เอาหางใหญ่ๆแขนดีอยู่ลูกก็ได้ลูกที่ใดครับนี่
น่าจะเป็นลูกตัวที่สามครับยืนอยู่
น่าจะลูกสามนะครับพี่น้องครับแม่นี่แต่ว่าแม่ก็ยังสดๆอยู่ดอกพี่น้องครับ
ครับ ยังไปได้อีกหลายลูกอยู่ครับ
ดีๆอยู่ ไปได้อีกหลายตัวอยู่ดอกพี่น้องเอ้า
แม่นครับ
ตอนนี้บ่มีอย่างเนาะ
บ่มีครับ
ตอนนี้อยู่ในหายห่วงนะครับการรับประกันพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวที่ย่างอ้อมให้เบิ้ง
ครับผม
อ่าคนพอแดงไม้อันนี้คือไม้แทกที่พี่น้องไม้บัดงัวเด้น่ะ <laughs> เออนี่นะครับ อ่ะเบิ้งด้านนี้อ่ะเบอร์หนึ่งเบิ้งชัดๆอ่ะ นี่นะครับเด้อ
ครับเน้นเบื้องลูกมันนะครับการทรงลูก
อันนี้ผมนี่เน้นเบื้องผลงานนะครับพี่น้องอ่ะสองหมื่นหกลูกตัวงามอยู่นี่
ครับผม
อ่ะมุมนี้เห็นบ่ครับ
ครับสองหมื่นหกห้าร้อยพอท่านเอาดอกพี่น้องต่อเอาอีกครับ
เบิ้งเอาชัดๆเออ นี่สองหมื่นหกห้าร้อยมีท่อนหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้า
มีท่อนหลายเติบครับ
นี่แผ่นหลังเออ หูจึงเชื่องครับพี่น้องครับตามนี้บ่มีเดี๋ยวจะพาเบิ้งคู่ที่สองกับแม่ลูกเทพนะครับ
อ๋อพี่ครับแม่ลูกที่สอง
เอาตัวไหนโอ้เอาคู่
นี่
เอาคู่ทั้งพี่ก่อนนะครับเนาะ
เอาไปกินนมเขาจังใดนี่
เอาคู่ใด
พี่แม่เพิ่นครับ
โอ้เอาไอ้แดงแดงนวลๆนี่เนาะ
พี่ลูกเพิ่น ครับเอามากินนม
เคยไปกินของเขาจังไดลูกยืมกันก็ได้ติดเด้อนี่ โอ้ยเอามาใส่เขาเด้อคันยืมแล้ว
บ้านใกล้กัน
บ้านใกล้เฮียนใกล้กันมายืมก่อน อ่ะนี่นะครับตัวแม่เพิ่นตัวนี้เป็นสีแดงนวลนะครับเด้อพี่น้องครับนี่ลูกอ่าแขนตัวใหญ่ดี
ครับ
แม่ก็น่าจะร้อยสี่สิบห้าน่าจะได้
ครับเป็นงัวลูกแรกครับตัวนี้
ลูกแรกเด้อครับพี่น้องอ่ะ ลูกจักเดือนละครับนี่
อันนี้ลูกประมาณห้าเดือนหกเดือนเนี่ยครับ
ประมาณหาถึงหกเดือนแม่ทับไปครับ
แม่กับงัวฝูงคือกันครับพี่น้อง
อันนี้บ่แน่ใจนะครับเนาะเอออาจจะทับมาแล้วนะครับหรืออาจจะท่านจะทับคู่นี้เท่าไหร่ครับ
บ่แน่ใจครับ คู่นี้เปิดไว้สามสิบสี่ห้าร้อยครับ
สามหมื่นสี่ห้าร้อยก็ถึงตัวละหมื่นกว่าบาทคือเก่าพี่น้องครับ
ครับผม
ลูกมันตัวใหญ่เหรอเด้อตัวนี้พี่น้อง
ง่ายแล้วครับ
ลูกก็สิสูงเกือบร้อยยี่สิบเลยตัวนี้ตัวนี้
แม่ก็สดดีนะดีครับ
เออ แม่สดดีนะครับเนาะ ลูกก็หนาเด้อครับพี่น้อง
ครับ
แม่หนาลึกดีนี่เบิ่งเอาหางลูกใหญ่ๆนี่แหละครับผม เออนี่นะครับตัวลูกเพิ่นเอาเบิ่งจะชัด อ่ะนี่ แต่ที่ย่างเบิ่งแม่ให้เบิ่งนะครับเนาะ อ่ะ นี่ อยากได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับ
ครับ
ตำหนิบ่มีอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมบ่มีครับ
พี่น้องสงสัยตำหนิยังไงถามอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ อ่ะ
งัวหูดีโพดครับ
หัวหูหูเชื่องเชื่องนะครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่
ไป
ตึบเออนี่
ไปไปหาแม่
นะครับ อ่ะมาหาแม่ลูกมาเออนี่ คู่นี้นะครับพี่น้องครับเอานี่ต่ออีกนะครับเนาะ อ่ะโคมใหญ่เติบอยู่หรอกนะครับ นี่อยากได้มาเอา นี่แหละเท่าไหร่พ่อ ร้อยสิบสามนะครับพี่น้องครับเอา <coughs> อ่ะตัวนี้คู่นี่นะครับเนาะ เลือกเอาเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งคู่ต่อไปเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะนี่แหละโคมใหญ่ๆนี่แหละครับผม อ่ะนี่แข็งๆดีๆนี่นะครับเลือกเอาหัวจากนายนุฟาร์มอันนี้แค่อ่าสองเบอร์นะครับพี่น้องจากได้งัวทองจากเมืองกันนะครับเบอร์ที่สามเอาเบอร์ไหนครับ
พี่ครับ
เอาแม่แม่ดำบ่
แม่นครับกับลูก
โอ้แม่ดำเป็นแม่ลูกติ
ครับ
โอ้ลูกมันอยู่หันพี่น้องนึกว่างัวทองลูกกันสีซ้ำแม่เหรอพี่น้องเอ้ย
ครับ
อันนี้เป็นแม่ดำลูกแดงนะครับเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นจักเดือนเหรอครับเจ็ดแปดเดือนเลยไป
ครับประมาณเจ็ดแปดเดือนแม่ก็คือกันละครับก็มูนั่นเป็นงัวฝูงคือกันครับ
อ่าเป็นงัวฝูงบ่ในใจว่าทับไปนะครับเด้อ
ครับผม
อ่ะตัวนี้ลูกแรกหรือลูกสองวะงัวสดๆอยู่
ร้านลูกสองครับ
ประมาณลูกที่สองนะครับพี่น้อง ก็เป็นงัวแดงนะครับเนาะ
ครับ
อ่าลูกเพิ่น แม่นี่ดำพื้นแดงๆโบดทั้งตัว
ครับแม่อยากขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยครับลูกดูดนม
แม่ไส้ร้อยสี่สิบห้านะครับพี่น้อง
ครับผม
โดยประมาณนะครับเนาะนี่ คู่นี่ก็ดำงามเลยล่ะดำลูกอ่าแดง แดงอ่าโบดเกือบเกือบเต็มนะครับลูกเพิ่น
ครับ
อ่านี่นะครับ เอามาเบิ่งคู่นี้ว่าเพิ่นจะเปิดเท่าใด คู่นี้อยุเท่าใดครับ
คู่นี้อ่าพิเศษครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับ
โอ้คู่นี้พอถึงสามหมื่นพี่น้องครับพ่อเอารถนี่สองหมื่นเก้าห้าร้อยต่ออีกมีทอนคือเก่า
ครับ มีท่อนคือเก่าครับ
ต่อได้นะครับเนาะ เก็บเงินปลายทางนะครับ
ครับผม
เออ นี่เก็บเงินปลายทางนะครับ เอา นี่นะครับเด้อ ยืนเที่ยงทีรีหูเชียงเชื่องคือกันนี่แหละครับพี่น้อง
กับง้อหูหูเชียงเชียงครับ
หูเชียงเชื่องเดี๋ยวเด้อเบิ้งเล็บพี่น้องจีเราเห็นบ่เล็บนี่ก็บ่มีปัญหาอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
อ่ะกันเม่นพวกตำนี้ยังเราสิบอกดอกครับผม
กินยาดีอยู่ครับ
กินหญ้าดีกินหญ้าเก่งนะครับ
ครับ
อ่ะ นี่แหละงวสองหมื่นกว่าได้ลูกตัวแม่ใหญ่เติบอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ นี่อยากได้มาเอา หางบ่ดอกบ่แซมหรอกครับเอาสามเบอร์ละเบอร์ที่สี่ทั้งไหนครับ
พี่ครับแม่เพิ่นเดี๋ยวไล่ลูกก่อน
เออเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาเด้อครับพี่น้อง โอ้แม่หัวโล้นๆน่ะบ่
ครับ
ลูกตัวแข็งๆหน่อยไหมพี่น้อง นี่ โอ้แมวหัวโล้นลูกกับหัวลุนๆนะครับ เออ เอกกับน้องหรือแม่กับลูกนี่ คือกันเอา
ครับผมคุณแม่ยังสาว
ตัวนี้เบิ้งแล้ว หัวลูกแรกเด้อพี่น้อง
ครับผม
ลูกแรกแต่ว่าเดี๋ยวใส่เบิ้งลูกตัวนี้เด้อครับเด้อเบิ้งผลงานไปน้ำนะครับ เต็มดีแล้วก็แดงเข้มนะครับเนาะ
ครับ
แดงเข้มลูกแค่เดือนละครับ
ลูกมันห้าเดือนนี่แหละครับ
ห้าเดือน
ครับ
สีแดงใหม่ แม่กับทับไปนี่
คือกันครับเป็นปล่อยฝูงคือกันครับ
แม่นี่โซรวยร้อยสามสิบเท่าไหร่บุ
ไปสามหาประมาณนี้แหละครับ
ร้อยสามสิบห้าโดยประมาณนะครับเด้อเอาแต่ว่าลูกงามๆเด้อพี่น้องครับ
ครับผม ให้ลูกหนาก็แม่ครับ
มาเบิ้ง เออลูกหนาแดงเข้มก็แม่ คู่นี้อายุเท่าไหร่ครับนี่
คู่นี้เปิดไว้สามสิบเจ็ดห้าร้อยครับ
สามสิบเจ็ดห้าร้อยลูกงามมึงแข็งดีดีพี่น้องเงาหางกับบักใหญ่นี่สามหมื่นเจ็ดห้าร้อยนี่แหละแม่เพิ่นก็ได้
ครับ
เป็นหัวโล้นนะครับพี่น้อง สามสิบเจ็ดห้าร้อยนะครับเนาะเบื้องหน้าใส่กันเบื้องหนังข้อลูก
ครับ
นะครับก็ถือว่าหนาก็แม่หลายเติบได้เลยพี่น้อง
ทรงลูกดีอยู่ครับแม่นี่
เบื้อง เบื้องบดบดนะครับเนาะ เบื้องแผ่นหลังนะครับเออเบื้อง อ่ะยกกล่องให้เบื้องตื้นกล่องพี่น้องเอ้า
อ้าว
เอ้นี่นี่นี่เบื้องโตลูกข้างนี้ ลูกเงาหลังตรงดีนะครับเนาะแข็งแข็งเดี๋ยวสิยกกล่องเบื้องหลังลูกเพิ่นพี่น้อง
ไป พี่ลายอยากไปเขากล้องจิไป
นอกตั้งๆจะเข้ากล้องติดทั้งหลังนี่ อ่ะ นี่
<laughs> ทำอะไรกัน
อันนี้ลูกตัวเด็กลูกตัวเท่านี้เนาะ
ลูกตัวนะครับลูกตัวเบอร์หนึ่ง
เออแขนดีเอาพี่น้องยกไว้เลยสองคู่นี่ก็ได้
ครับ
อ่ะนี่นะครับ สามหมื่นเจ็ดห้าร้อยบ่ก่อน
แม่นครับ
เออต่อเอาอีกแล้วพี่น้องเด้อ
ครับผม
นี่แหละตัวนี้บดบดครบทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับพี่น้องอ่ะตามนี้บ่มีดอกเดี๋ยวให้เบิ้งทายยัง
ครับสวัสดีไปไปหาเหรียญส่วนกันไปเหรียญ
อ่ะไปหาเล่นมานี่ ไปไปไปหาก้นแง่หาแง่แค่มดแดงคนไป เออ ตัวต่อไปครับผม
พูดครับเธอเลออยู่ทั้งสูง
ตัวนี้บักไงตัวยุดเปิดคลิปเลยพี่น้องครับ
ครับ
<coughs> ตัวนี้ใหญ่แห้งแห้งเลยครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นไอ้พอแดงเราวัดไว้ประมาณร้อยหกสิบเด้อครับเด้อ
ครับ
ผมตีให้ร้อยห้าสิบห้าบวกบวกนะ นี่ใหญ่ครับกี่ดีเด้อ จนสุดก็ไม่วัดพอดีไหม ไม่วัดร้อยหกสิบนะครับ
มันก็สี่ร้อยหกสิบอยู่ละถ้าถ้าเอาสูงร้อยหกสิบห้ามันยัง
เบิ้ง เนาะ มันสูงมันสูงกว่าผมหมดเลยพี่น้องนี่
ท่วม ครับ
เบิ้งหางลากดินเนาะครับตัวนี้ท้องจักเดือนเหรอครับ
ตัวนี้ท้องสี่เดือนครับสติงเล่ครับ
<coughs> ท้องสี่เดือนสติงเล็เป็นง้อโบดเด้อครับเด้อ
ครับ
ง้อลูกที่สองมั้งตัวนี้พี่น้อง เห็นว่าให้ลูกแรก
ลูกสองครับ
ลูกสองนี่แหละพี่น้องครับสดย่างคักเลยล่ะตัวนี้ว่ามันง้อสาว นี่ เอาหางลากดินเลยเด้อครับเด้อนี่เบิ้งทายยางทาเก้าขานะครับง้อหูหูพร้อมนะครับ ท้องสติงเล็กจักเดือนแล้วก็
สี่เดือนครับ
สี่เดือนพี่น้องครับนี่ ตัวนี้ เอาเปิดยุทธเท่าไหร่ครับยังไงสิ
เปิดสี่สิบห้าครับ
นี่แม่พี่น้องสี่สิบห้าหนึ่งแมวผู้ใดสิบ่เอาเอา
แต่ก่อนนี้มีหกสิบเจ็ดสิบ
หกสิบเจ็ดสิบด้วยสมัยตะกี้พี่น้องมันตัวใหญ่ได้บ่เป็นอย่างใส่ร้อยหกสิบนะครับเนาะสี่สิบห้าเองนะครับ
ครับ
นี่งัวใหญ่นี่เล็บงามงามครับ นี่เบิ่งเอา อันนี้นี่ต้องเบิ่งตัวจริงนะครับพี่น้องผู้ใดได้ไปแล้วสิว่าป๊าบมันใหญ่กว่านั้นคลิปบักหลายผู้ใดสิว่าจังซี่
ไงใครอีหลีครับ
เออนี่นะครับเนาะ นี่ใหญ่ๆนี่แหละครับ ใหญ่แล้วก็หูพร้อมนะครับเนาะพี่น้องเอา
ครับผม
นี่อ่ะอยากได้เบิ่งหางลากดินตัวใหญ่ดีนะครับพี่น้องเทียบกับพอแดงพอแดงเพิ่นสูงร้อยหกสิบห้าพี่น้องครับเบิ่งเอานี่ งัวกับไก่ไก่ซ้ำกันพี่น้อง นี่บดบดเออ นี่ เอานี่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวฝุ่น อันนี้ตัวใหญ่คักใหญ่แห้งนะครับเด้อสี่สิบห้านี่
ครับผม
เออ นี่ อ่ะเลือกเอานะครับเนาะ นี่เบิ่งหางจูดินนี่หลีดิว่าโน่หลินดิ อ่ะ นี่หักแบบนี้เมาเลยนะครับเนาะอยู่ขอกไหนหนูเอาผู้ใดมักง้อใหญ่อ่าบ่มีหรอกพี่น้องครับแบบนี้ เออเอา
เอาไปเป็นแม่บอกครับโครงสร้างไง
แม่น จริงๆมันเปิดไว้สี่สิบเก้าก็ได้ดิ
ครับเปิดซ้ำนั่นแหละครับ
ต่อเอา มองขายสี่สิบห้านี่พี่น้องเอาโอเคครับ
<laughs> พอดีเลยเนาะ
ก็แมนอันนี้เราเปิดไว้สี่สิบห้าเดี๋ยวต่อได้อีก นี่ <coughs> แม่มึงถ่ายยัง เอาผู้ใดมักง้อใหญ่มากเลยพี่น้องครับตัวนี้โอ้เอาขอขอกเลยติ ระวังเด้อพอมันติดตามหลังคาที่มันสูง นี่
ไปเด็กน้อยมากินหญ้าอยู่พี่
พวนเด็กน้อยไปจุ่มกันอยู่พุ่นพี่น้อง
ไปไปลาไป
เอาเดี๋ยวจะไล่ออกมานะครับเด้อ งัวเท่าตัวนี้ว่าในใจบ่ทองบ่จังเบิ่งกันนะครับ
ไป
อ่ะงัวน้อยหลาย ต่อไปเอาคู่ไหนครับ
นี่ครับ นี่ลูกตัวน้อยๆ
โอ้ลูกแคนๆเนี่ย
เคนแคนนี่ครับ
นี่นะครับตัวแคนๆเป็นลูกของลูกแรกซ้ำตัวนี้
ใช่ละ ครับลูกแรกครับแม่ก็งามลูกก็งามตัวนี้
ลูกแรกเดี๋ยวอันนี้ยังว่าก็นี่แหละหมดนาทีแล้วยังว่า เดี๋ยวได้พี่น้องครับ
<laughs> มาส่วน
งัวน้อยอ้วนอัวโพด
มาส่วนน้องไปหาเล่น
เออ นี่ งัวลูกแรก พอสองเดือนซ้ำไปบุนี่ ต่อ
ผมเดือนเดียวครับ
เดือนเดียวแต่ว่าตัวใหญ่เด้อครับเด้อ
ครับเบิ้งเรื่องไตเพิ่นโอ้สุดยอดเลยตัวนี้
เออ เบิ้งน้ำไตน้ำลางนะครับเนาะโอ้ยอีน้อยนี่ยางออกในลูกอย่าไปกวนเขา ลูกเออ
ลูกลูกเบอร์หนึ่งที่หัว
ลูกเบอร์หนึ่งเอาเอาแม่ใส่ร้อยสี่สิบกว่านะครับเนาะ
แม่นครับ
เออนี่เออนี่นี่นี่ นี่นะครับเด้อเอา ยังบอกนี่ลูกพ่อใดบุครับแข็งๆนี่
อันนี้ลูก ซี วาย หนึ่งสามสามครับ
ซี วาย หนึ่งสามสามนะครับแข็งดีดีเด้อพี่น้องนี่ ซี วาย หนึ่งสามสามเดือนเดียวเด้อครับนี่
ครับ
งามลูกก็เป็นว่าลูกแรกพร้อมนะครับนี่เลือกเอา เออ นี่นะครับเดี๋ยวตัวนี้หน่อยนี่มากันสนุกเลยลูกเบอร์หนึ่งนะครับเด้อ
ครับลูกเบอร์หนึ่ง
เดี๋ยวได้พี่น้องผม ยางอ้อมกัน ที่บ่เห็นเนี่ยเออนี่ นะครับ โอ้ยเออเอา
เอา
คู่นี้นี่เท่าไหร่ครับ
คู่นี้สี่สิบเก้าครับผม
สี่หมื่นเก้าแม่อ้างไงบักคักเด้อครับพี่น้องเป็นง้อบดหูสั่นพร้อมแล้วก็ลูกงามนะครับเด้อเบื้องหนังพ่อลูกรถ
ครับผม งามครับตัวนี้ ครับ
เออ
คู่นี้งามครับ
นี่ คู่นี้งามๆเลยนะครับเนาะ ใหญ่ๆอ่างๆนะครับ แล้วสิยางเบื้องนะครับเนาะนี่นะครับเออ
กวนน้องดีดีดอก
คู่นี้นะครับเด้อเอา นี่ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวสิพายยางอ้อมไปเบื้องทางนี่นะครับเออให้พ่อแดงปล่อยเสียกกันนะครับ เออนี่ นี่นะครับเบื้องถ่ายทางนี้
มาลูกมา
อ่ะเป็นง้ออ่าโบดดีนะครับลึกดีพร้อม นี่แม่เพิ่น เออนี่ อ่ะเบิ้งจะชัดนะครับสี่หมื่นเก้าคู่นี่เด้อพี่น้องครับคู่ใหญ่คู่หนาแล้วก็ลูกงามพร้อมเดี๋ยวให้นายโนไลลูกทางนี้ครับเออ ดันลูกทางนี้นะครับเนาะเอาพอยางไปก็ได้คันเออ วนใส่ไปเริ่มแม่เพิ่นวนไป แต่สิเบิ้งลูกให้เบิ้งทายยางพร้อมใหญ่ๆทึกๆนี่แหละ เออนี่ นี่นะครับลูกคนพี่น้องครับ อ่ะเออใส่ไปอีกว่าไปเลยเออโอเค อ่ะ เราสิน้ำเบิ้งลูกตัวนี้ นะครับเด้อ อ่ะจอดกันลูก อ่ะเอาไปหากินข้าวปุ้นบุญบ้านใดมื้อนี้ไปเออนี่ งามเอาตัวต่อไปครับ
เบอร์เบอร์ได้บัตรนี่
เบอร์ที่ใดเหรอบุ
เบอร์เจ็ดครับบัตรนี่
เบอร์เจ็ดบ่คู่นี้บ่
ใช่ละ เบอร์เจ็ดนี่ครับ
เอาคู่นี้เนาะเป็นงัวท้องตัวพี่น้อง
ครับตัว หัวทองครับ
อ่ะตัวนี้เป็นงัวท้องเบอร์เจ็ดนะครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเด้อเอามุมถ่ายกันตัวนี้บักง่ายอ้างคือกันนะครับเนาะ
ครับตัวนี้งามเรื่องไตสวยครับ
นี่ตัวนี้ใหญ่ลึกเลยล่ะพี่น้องครับเดี๋ยวเด้อผมไว้ดีๆ เอาลูกเดินไปเออเดินวนซ้ายไปเป็นงัวโบดเด้อครับเด้อ เออ <coughs> เอา อ่ะนี่นะครับเด้อเห็นมูจะเขาคอกก็จะเขาคอกสิ เออเอานี่ นี่ตัวอ้างตัวใหญ่ตัวนี้ท้องพอได้ครับ
ตัวนี้ท้องวีโก้สองล้านครับ
วีโก้สองล้านบ่มีอย่างนี้พี่น้องจะเข้าคอก
จะเข้าคอกเห็นหมูเข้าคอก
เออ วีโก้สองล้านท้องจักเดือนละครับ
ตัวนี้ท้องสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนนะครับเนาะ เดี๋ยวจังเข้าลูกท้ายคลิปกันท้องสี่เดือนนะครับตัวใหญ่ตัวหนาแห้งนะพี่น้องเด้อตัวนี้ท้องสี่เดือนลูกไหนครับ
ลูกที่สองแหละครับ
ลูกที่สองนะครับเด้อลูกที่สอง ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดสี่สิบห้าครับผม
สี่สิบห้าเด้อ สี่สิบห้านะครับเนาะ
ครับผม
เปิดไปสี่หมื่นห้าได้พี่น้องตัวใหญ่ๆเอาจะให้เบิ้งทายยางแข้งขาขอขาดำแล้วก็บดนะครับเนาะนี่ตัวนี้ให้เบิ้งข้างขวาบ่มีปานบ่มีดังนะครับพี่น้องเด้ออ่ะ นี่นะครับเนาะ อ่ะนี่ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผม เอาเอาของเขาคอกซะพ่อนี่เขาคอกสิ
ครับ
โอ้เต อ่ะ
มันมาแล้วเกิดกับตัวนั้นที่
อ่ะ นี่นะครับเด้อ ผมกับตัวใหญ่เมื่อกี้มันบ่
ครับ
โอ้โอ้โอ้นะครับเอา <coughs> งอหุ่นเด้อพี่น้องครับตัวนี้นี่เขาคอกเลยเสือเอาปล่อยไปเลยครับบัดนี้
ไปลูกไป
เออ ปล่อยไปเลยตัวใหญ่ตอนนี้บ่มีนะครับเบิ้งทายยางเลยนะครับเนาะ
หนาดี
เออนี่นะครับเด้อ เออ เอาหาดี นะครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปครับ ตัวต่อไป
ตัวเบอร์แปดตีบัดนี้
อ่ะตัวเท่านี่บ่
นี่ครับนี่นี่แยกลูกนี่สักวันตัวหัวโล้น
โอ้เอาตัวนี้หัวโล้นนี่ นะครับ โอเคเอออ่ะ เดี๋ยวดึงออกมาทางนี้ เออโอเคครับอันนี้ ตัวนี้หัวโล้นหนาคือกันครับพี่น้อง ตัวนี้หัวท้องพอได้ครับท้องไป
บอครับเป็นงัวแยกลูกมาครับ
โอ้งัวแยกลูกไม่ไม่ตรงนี้นมไข่อยู่นะครับเนาะ เออสูงเท่าไหร่ครับร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบได้ ลูกก็น่าจะตัวหนึ่งเนาะตัวนี้เนาะ
ครับแม่นครับ
อ่ะนี่นะครับตัวนี้งามด้วยพี่น้องหัวโล้นย่างงามเลยลึกๆ
ล้นหนังหนาดีครับ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้างัวแยกลูกท่านได้ทับเป็นบ่
ท่านได้ทับครับ
ท้องว่างอยู่พี่น้องเป็นงัวบดนะครับเนาะเออนี่นะครับเบิ้ง
ครับ
แข้งขาใหญ่ดีแล้วก็เครื่องอ่าดำสนิทเลยนะครับเนาะ
ครับ
นี่เบิ้งทายยางตัวนี้งามนะครับเด้อสองหมื่นเก้านะครับเนาะ
ครับผม
ผู้ใดหาแม่บอกแบบนี้อยู่นะครับเออหรือท่านเดียวก็ได้พี่น้องครับเถาสี่หมื่นเก้าตัวมันทองก็ได้
ครับ
<laughs> เออนี่นะครับเด้อโอ้เห็นหมูเขาคอกอยากเขาคอกพี่น้อง อ่ะ
เงาดีเลยงวดตัวนี้เนาะ
หัวของหุ่นแม่นตัวยาวพร้อม
ขันทองมากขึ้นสีงาม
นี่อ่ะเดินไปลูก อ่ะเล็บบ่มีปัญหาเด้อครับเด้อ อ่ะนี่เด้อครับเด้อ เล็บไม่มีปัญหาหรอกนะครับเนาะ
ไป
เออ
ย่าง
เออนี่นะครับเดี๋ยวให้ไล่ไปใส่แดดกันเห็นบ่ อ่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ้งโตต่อไปนะครับเนาะสองหมื่นเก้าหนึ่งตัวนี้เล็บบ่มีปัญหาหูสั่นนะครับ อ่ะ เบิ้งตัวนี้ก่อนเดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปนะครับเด้อพะเยาตัวใดนะครับเนาะเดี๋ยวดูชัดๆก่อน ตัวต่อไปเป็นเท่าโบดบ่
พี่ครับแม่ลูกครับ
โอ้แม่ลูกนะครับเนาะ
ครับ
เออนี่นะครับเด้อ ต่อไปเป็นแม่ลูกนี่ถือว่าเทพเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ถือว่าลูกเทพเลยนะครับเนาะ ลูกยางงามนะครับ อ่า ลูกยางงามเทพบ่ลูกบ่ลูกพ่อใดเด้อครับเด้อเอาลูกพ่อใดครับนี่
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งบักงามเลยเลยครับจักเดือนเหรอครับนี่
ลูกสี่เดือนนี่แหละครับ
ลูกสี่เดือนแม่ทับไปหรือท้องไป
แม่ทับ เค เอฟ สามหนึ่งคือเก่าครับได้ประมาณยี่สิบห้ามือครับ
แม่ก็ใส่ เค เอฟ สามหนึ่งกับผ่านรอบแล้วล่ะพี่น้องครับ
ครับ ผ่านรอบหนึ่งครับ
ลูกตัวงามเลยเด้อ
ครับ
แม่สูงเท่าไหร่บุนี่
สูงร้อยห้าสิบกว่าครับห้าสิบสามได้อยู่ครับ
ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบกว่าได้เด้อครับเด้อพี่น้อง
ครับผม ร้อยห้าสิบบวกบวกครับ
เป็นแม่โบดนะครับเนาะเออ เดี๋ยวนะครับไว้เบื้องข้างนี่ให้ดีๆกันนะครับเดี๋ยวเดินหนึ่งรอบลูกเออ เดี๋ยวผมเดี๋ยวลูกมาเฮี้ยงแม่เด้อครับเด้อพี่น้องอึ๊บเดี๋ยวเด้อ อ่ะ ง้อมันจะเข่าคอกเดี๋ยวเด้อ เออนี่เฮี้ยงกันแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวสิถามให้ นะครับ คู่นี่สองรุ่นสามนี่เปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดหกสิบเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดได้อพี่น้องครับ
ครับผม
ลูกงามๆนี่แหละพี่น้องครับ นี่ ลูกงามๆเอายกน้ำมันขึ้นพอเออ นี่ อ่ะ หกสิบเจ็ดเนาะ
ครับผม
หกหมื่นเจ็ดนะครับเด้อครูนี่
ครับ
ยางงามเลยล่ะครับผม
ยางสวยเลยครับ
อ่ะยางหนาเลยเบื้องล่องหลังลูกเด้อครับพี่น้อง
แมนครับเป็นห้องเลยครับหลังแตกครับ
เออเป็นห้องหลังแตกๆเลยล่ะนี่เขาเพิ่นอาจจะแต้มเฮ็ดมาแล้วล่ะพี่น้อง อ่ะ นี่ครูนี่ที่เด็ดนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเด้ออย่าบอกไกลมันตัวใหญ่พี่น้อง เออต้องเบิ่งมุมกว้างๆอ่ะเบิ่งเอาหา
งามเลยครับพี่น้องตัวนี้
อ่ะคู่นี่งามนะครับแล้วก็คู่ใหญ่พร้อมเนาะ
คู่นี้ ครับแมนครับ ลูกก็งามแม่ก็งามครับ
นี่นะครับเด้อเดี๋ยวเด้อเอาให้พ่อแดงเอาเอาเอาจูงออกไปทางนู้นก็ได้ เออ คู่นี่เบิ่งจะสัตว์เด้อครับพี่น้อง เออ นี่ลูกงามๆนี่แหละ เออเอาไปลูกไปเดินเออทางคุณพ่อเอากว้างคุณ เออนี่เอา นี่ เออนี่นะครับ
มาอีหลาลูกกกมาหาแม่
เบิ่งสะสะสะสั มาหาแม่เร็ว เออ เอานี่แหละเบิ่งเอานะครับคู่ใหญ่ เลือกเอานะครับเนาะ ตัวนี้งามครับเดี๋ยวสิพาเบิ่ง อ่าตัวต่อไปครับ
นี่ครับ
ตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบกว่าได้มั้ง
ตัว ปิดท้ายบัดนี้
ได้ปะ ตัวนี้สูงร้อยห้าสิบได้ปะได้อยู่นะ
ได้อยู่ครับได้อยู่ตัวนี้
อ่ะหัวเท้างามนะครับพี่น้องเท้าบดพร้อมนะครับ
แล้ว
หางยาวลากดินเออ เอาตัวใหญ่ท้องพ่อได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ท้อง ซี วาย หนึ่งสามสามครับหกเดือนครับตัวนี้
ซี วาย หนึ่งสามสามหกเดือนแล้วเด้อพี่น้อง
ครับ
ลูกที่ไหนครับ
น่าจะลูกสองลูกสามนี่แหละครับ
สองหรือสามนี่เด้อพี่น้องครับใส่ประมาณร้อยห้าสิบ
ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดสามสิบเก้าห้าร้อยครับ
อ่ะสามหมื่นเก้าห้าร้อยเด้อพี่น้องครับอ่ะนี่ที่ผ้าเบิ้งทางหน้าเด้อครับเด้อบวชแบบจัดเต็มเลยเนาะครับเนาะนี่ขอบหู
ครับ
เบิ้งเอาอ่ะใส่ร้อยห้าสิบเด้อครับตัวใหญ่ยกแข้งขากับใหญ่พร้อม อ่ะเบิ้งไกลๆเบิ้งเอาเดี๋ยวผมถอยเบิ้งกว้างให้เบิ้งนะครับ อ่ะนี่ อ่ะ เห็นแล้วกินอยากกินหางแล้ว นี่เบิ่งหางเบิ่งอย่าง
อยาก <laughs> อยากอาหาร
เออ หางกับสีลากดินคือกันนะครับ เป็นโบ๊ท เธอกับสามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าห้าร้อยครับ
สามหมื่นเก้าห้าร้อยนะครับเด้ออ่ะ
ตัวนี้หูนะครับใหญ่ซื้อกันหูหู
หูหูเชียงเชียงนี่ครับพี่น้อง เออเอาไว้เลยครับ นี่ นะครับ <coughs> เดี๋ยวเด้อพี่น้องครับหามุมดีๆกันเบิ่งชัดๆนี่ไล่กว้างๆเลยขาทึกๆความ อ่ะ นี่ อ่ะบอลมากินเงี้ยซะพอ ขอหอกซะ มื้อนี้ก็มีให้แค่นี้นะครับพี่น้องครับ
ครับมื้อนี้สิบรายการครับ
สิบรายการแม่ลูกหลายๆมีตัวงามนะครับเนาะ
แม่นครับลูกเพิ่นมีแต่พุ่นน่ะเบิ่งในพุ่นน่ะเต็มอยู่
เออให้เขาข้อกินเงี้ยไปลูกไป
ไปเด้
โอ้ นี่ นี่ลูกมีแต่มีแต่งามๆเลยเด้อพี่น้องครับอยากได้แบบใดก็มาเอาเลยนะครับเนาะ
ไป
นี่มาเลือกเอานายนุฟาร์มครับเอาของแท้เพื่อเกษตรกร นี่ มากะมื้อนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับนี่นี่โตโตลูกแม่ใหญ่ๆ
ครับ
งามคัก เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ